นี่ทำกับข้าวนะครับนี่ทำหมกไก่นะครับหมกเครื่องในไก่ใส่ปลีกล้วยนะครับ หมกใส่ตอง อาหารพื้นบ้าน นี่ซึงใส่ซึงครับมีใบตองกล้วยแล้วก็อันนี้คือ วัสดุหรือว่าเครื่องปรุงที่เราใส่ก็จะมี
ตีสองบอลโลกคืนนี้
ปลีกล้วย เป็น ปลีกล้วยนี่จะเป็น
มึงอะไรสัตว์
ใส่ไป
หยาบคาย
ปีหนึ่งแล้วก็เครื่องในไก่ ก็มีพวกชีลาว แมงลักหอมนะครับ ก็ตำเครื่องเทศใส่กระเทียมพริก กระเทียม หอมพริก
ไม่ใช่เป็นคนลืมตัวเองหรอกตัวเองดูคนยังไงก็ลืมตัวเอง
อันนี้คือชุดอุปกรณ์ อันนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้นะครับ
มันคนบ้า เต็มด้วยเลย
เดี๋ยวมันไม่นัว ใส่ปลาลงปลาร้าใส่พริกป่นพริกแล้วก็กระเทียมหอม ตะไคร้ใบมะกรูด เราก็จะเริ่มแล้วนะครับเริ่มทำเริ่ม ใส่แล้วสุกแล้วให้ดูอีกที ครับผมก็ตามนี้ในการทำกับข้าวนะครับก็เป๊กก่อนโอเคครับผม